เอาล่ะก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมเอง garrygodTV นะฮะแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Stand Online นะครับตบมือ ไม่อยากจะโม้ว่าผมกระจอกขนาดไหนอ่ะอืม เพราะผมไม่ได้เล่นเกมนี้มันเกมอะไรก็ไม่รู้ผมเห็นตัว popular มาตั้งนานแล้วก็เลยอยากเข้าไปเล่นสักหน่อยแต่ไม่มีเวลา เพราะผมขี้เกียจฟาร์มอ่ะ เออใครมีธนู stand บ้างผมขอได้ไหมครับอยากเล่นอยากเล่นครับ เอ่อ ทำไมมันต่อยแรงจังวะเออเออมันมันมัน มันต่อยแรงกูอ่ะ ทุกคนผมไม่ได้เล่นจริงๆนะผมพูดจริงๆ อย่าอย่ากดผมเลยนะครับผมไม่ได้เล่นเลยจริงๆ ไม่ <coughs> ได้เล่นเลย ผมไม่ได้เล่นหรอกเออ มา ผมไม่ได้เล่นจริงๆนะไม่ได้เล่นจริงๆไม่ได้เล่นจริงๆนะไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นเอาเถอะ ทำไมมันตีกูแรงจังวะ แล้วทำไมทำไม อยากได้ stand แต่กู จริงหรือเปล่า เอาทำไมโลโลกูอะฮะ เอ่อ เรามีแครอทนะ ขอเลือกปลาร้าหน่อยไม่ใช่ละ นี่นี่ไงโจทย์เก่าอยากโดนอยากโดน ช้อนแกอยากโดนแทงให้ปวดโรงพยาบาลได้อยากทานนะ บัวปวดตึงก็มารับกูนี่ หนึ่งหกหกเก้าก็มารับกูสี่เฮ้ยเฮ้ยอยาก ปะ เกมนี้ปิงเยอะชิบหายเลยคอมคอมพิวเตอร์กากด้วยอันนี้ปิงเยอะหรอก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ผมมีเงินก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมมา ซื้อของมาดูโอ้โหกูตายแล้วคราวนี้ อ่ะ อ่ะ คือผมปิงนะผมผมไม่ได้ต่อยอะไรเลยอะทุกคนเออ แล้วผมก็ไม่รู้มันจะไปในห้องน้ำเนี่ย แม่งปิงโคตรเยอะเลย กูเอาสามบอกเอาสามคนแม่งให้กูมาเยอะเลยนะทุกคนมันวันพันแมนหรือเปล่าวะ วันพันบอก three two one let's go let's go ไอโซไซเคิลไม่ใช่นะเฮ้ยชิบหายละ มันติดลิขสิทธิ์โบเนี่ยไม่เป็นไรกูกูร้องมันไม่ติดหรอกอืม เออถ้าถ้ากูเอา ผมบอกเลยว่า ผมนั่น number one ในเกมลาบักแล้วอืมผมพูดเล่นนะ อัดได้เลยเอออัดได้เลยเออมึงอย่าปิงหาแม่งเอออัดได้เลยแต่ผมไม่อยากได้คนคนเยอะเพราะว่าอืมไม่เลยเพราะว่าอย่างนี้เลย อัดได้โอ้โห ทีวีช่องสามทำไม คูณสอง อี พี เหรอทุกคนเดี๋ยวดูก่อนด้วยนะ มันก็มันก็ไม่ได้คูณสองทำไมมันเยอะ อ่ามึงจะหยุดเวลาทำคุยกูกำลังอัดคลิปอยู่มึงเห็นไหมนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ ก็เหนียว เจ็บช้ำมันเจ็บช้ำมันต่อยใจมันต่อยใจ ไม่รู้ทำควยเอ้ยไม่รู้ทำไม มันปวดร้าว มันปวดใจ มันปวดใจ ลุงตูเป็นได้ยังไง เออ หรือช่องกูบิน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าตัดต้นนะออกไปนะทุกคนอย่าอย่าบอกใครนะครับเมื่อกี้ผมพูดอะไรไปอย่าบอกใครนะครับ ไม่อยากจะโม้ไม่ต่อยแม่เลยต่อยต่อยแม่เลยอ่ะ อืมปิง จะปิงทำอะไรนะฮะ ฮะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ เออต่อยไม่ดีเอออย่างนั้นแหละเออ เอออย่างนั้นแหละเออเชียร์มวยครับทุกคนนี้ทำใจไอ้สัตว์มึงเชียร์มาทำไมไม่รู้สึกเลย โอ้โอ้โอ้เกือบเกือบได้เข้าคุกแล้วกูเอ้ยไม่ใช่เกือบได้โดนแบนแล้วกู เอออัดแม่งเลยเออแล้ว มึงจะปีนทำไมอ่ะเออเฟยต้องย้ายเซิร์ฟแล้วเนี่ย พอเกมอื่นแม่งไม่ปิงเกมนี้มึงมาปิง ไม่เอ้ยมันเจ็บช้ำมันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ มันเจ็บใจไม่รู้ทำไมไม่รู้ทำไมปวดร้าว โอเคนะคะคน แม่งปิงเท่าไหร่อะคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮะ โอ้เร็ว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 เพื่ออะไรวะ โอ้ปิงร้อยหนึ่งไอ้เหี้ย ปิงแม่งโคตรเยอะ เดี๋ยวปวดร้าวเอออัดแม่งอัดแม่งดิอัดแม่งดิเออเอออัดแม่งดิเอออาเบอร์คัดแม่งดิเออ เออเอาเอาต่อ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 ไปมา แม่งเลยอัดแม่งเลย ไม่ มึงไม่อัดมันละเออเรื่องอะไรอ่ะเออมันได้อ่ะมันได้อ่ะ ทำไมมันได้อ่ะ ทำไมมันได้อ่ะ อายทาง เอออัดเลยอันนี้ไม่มีปิงเอออย่างนั้นเออล่วงล่วงไอ้โง่ ล่วงไปดิล่วงไปดิเออล่วงไปดิโอ้โหเด็กกระเป๋าเผาอ่ะเออ เออเดี๋ยวอืมอัดเลยอัดเลยอย่างไงอะครับทุกคนโอ้โหมัน มันไม่ได้ดั่งใจอะต้องโดนส้นเออ คือมันไม่ได้ดั่งใจอะทุกคนอืมเอออัดเลย อัดเข้าไปเยอะๆอัดทะลวงไส้ทะลวงปุกทะลวงปากไปเลยเออทะลวง เออ เอาสำหรับคลิปนี้ ยังไม่ลานะครับ เอาเลยเอาเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังไม่ขอตัวลาดีกว่า ใจเย็นใจเย็น เอออาจจะงั้นแหละเออเออเออ อย่างนั้นแหละเออ
มึงเล่นอีกเหรอ
เออใช่มึงยังเล่นเนี่ยทำไมอ่ะ มันไม่ได้ถึงเวลาเรียนนี่เออ เออ
กูมากูมา
เอาเอาสวัสดีครับคุณครู
อยากจะโดนอยากโดนเก่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ Golem King Spawn คืออะไรวะ Golem เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่ไฟ แย่อะ
น้องมึงมีสแตนไหมเนี่ย
โอ้โหไม่มี เราเพิ่งเล่นเราเป็นมือเก่าเราเป็นมือใหม่ เข้าใจปะ เนี่ยกูกระโดดตีลังกาให้ดูเป็นไงนะสไลเดอร์ยังไม่สไลด์เลยมึงลองคิดดูเถอะ เฮ้ยนั่นมันเรือ เรือดำ ไม่สุดไม่สุด
ก่อนมึงเคยเล่นไหมอ่ะ โอ้ยโอเวอร์เฮเว่นอ่ะ
อ๋อรหัสโดนแบนแล้ว เหมือนมึงผึ่งรู้เอ้ยนี่ปะวะที่เกิด อ๋อไม่ใช่ เอ่ออย่าหาแอโร่จังตึงตึงตึง กูเลยอย่างชอบ ข้างไหนอะโกเลมคิง ตาว เสียงอะไรใครปล่อยกันแถวนี้วะ P U E E John the X แก๊สอ้าวมึงชื่อแก๊สเหรอ เอ้าคิดมันลืมไป กูมี quest แล้วโอ้โหจบแล้ว โอ้โห อะไรอะไรของคุณอ๋อ อะอะอะไรของคุณ อะไรอะเอออะไรของคุณเออ ไม่อยากอัดด้วยดิอัดด้วยดิฮุกซ้ายหลบเลยเลย ฮุกขวาหลบขวาดิเออยิงมันเออ เออต่อย มึงต่อยไม่เอาแล้วมึงจะต่อยกูทำไมล่ะเว้ย เอออัดไปดิอัดไปดิฮุกขวาฮุกขวาเอาเอออัดเลยอัดเอออย่างนั้นแหละ เออเชียร์มวยไทยเชียร์มวยเชียร์มวยเอออย่างนั้นแหละอัดมวยอัดมวยมืออัดมวยสองนั่นแหละ เอออัดเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้โหโอ้โหตีตีลังกาห้าตลบอืมไปแล้วอืมและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า